สวัสดีค่ะ คลิปนี้กี้มาแจ้งเคาะแล้วประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 63-64 งวดที่ 5 นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในค่ะ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย กี้ขออนุญาตอ่านในหลักใจความสำคัญเลยนะคะ ข้อที่ 1 ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 63-64 งวดที่ 5 สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตรที่มีวันเพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 63 โดยระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 มีนาคม 64 และมีระยะเวลาเก็บเกี่ยวนับจากวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า 8 เดือน สำหรับหัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง 25% กิโลกรัมละ 2 บาท 33 สตางค์ ข้อที่ 2 การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาเป้าหมายกิโลกรัมละ 2 บาท 50 สตางค์ กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง มีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง สำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 5 ในราคากิโลกรัมละ 17 สตางค์ค่ะ และเอกสารทั้งหมดกี้จะแปะไว้หลังจากนี้นะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย